สวัสดีครับ ผมโอแจกพูดยินดีต้อนรับเข้าสู่พูดไปเรื่อยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับนั่นก็คือ BMW ครับ จะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ BMW ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหก ที่เยอรมนี ตอนนั้นอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้มีบริษัทเล็กๆที่ชื่อว่า บี เอฟ ดับเบิลยู มันคือบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินให้กับทหารเยอรมันนั่นเองครับ ต่อมาไม่นาน บี เอฟ ดับเบิลยู ได้รวมตัวกับบริษัทอีกแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Rapp Motoren Works และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น BMW ที่ย่อมาจาก Bayerische Motoren Works ซึ่งตอนแรก BMW ก็ยังไม่ได้ทำรถยนต์ซะทีเดียวครับทำแต่เครื่องยนต์เครื่องบินอย่างเดียว และไอ้เจ้าโลโก้น้ำเงินขาวอของ บี เอ็ม เนี่ย มันมาจากอะไร โลโก้ของ บี เอ็ม นะครับที่เรารู้จักดีเป็นวงกลมแบ่งสี่ช่องฟ้าขาวสลับกัน จริงๆแล้วมันมีที่มาจากใบพัดเครื่องบินที่หมุนอยู่กลางท้องฟ้านั่นเอง สีฟ้าคือสีของท้องฟ้า สีขาวคือสีของใบพัด และจากสงครามมาสู่รถยนต์เข้ามาได้ยังไง หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เยอรมันแพ้สงครามทำให้พวกเขาถูกห้ามผลิตเครื่องบินตามสนธิสัญญาแวร์ซาย BMW ก็เลยต้องเปลี่ยนแนว จากบริษัทที่เคยบินได้ต้องหันกลับมาผลิตอะไรที่ใช้ในบนดินแทน เช่น เบรกจักรยาน เครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ และแน่นอนมอเตอร์ไซค์ครับ จนกระทั่งในปีคศหนึ่งเก้าสองสาม BMW ก็ได้เปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของตัวเองที่ชื่อว่า BMW อาร์ สามสิบสอง ซึ่งประสบความสำเร็จมากๆ เพราะเครื่องยนต์แรงทนทานและใช้งานได้ดี และจากรถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าสู่รถยนต์คันแรกของ BMW และหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า BMW ไม่ได้เป็นคนออกแบบรถยนต์คันแรกของตัวเองด้วยซ้ำ เพราะในปีคศหนึ่งเก้าสองแปด บี เอ็ม ได้ไปซื้อบริษัท Dixie ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Dixie สามทับสิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือรถที่จดเลขลิขสิทธิ์จากอังกฤษที่ชื่อ Austin เจ็ด มานั่นเอง BMW ได้เอารถ Dixie มาปรับดีไซน์นิดหน่อย แล้วให้ชื่อว่า BMW สามทับสิบห้า กลายเป็นรถยนต์ BMW คันแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งจากนั้น BMW ก็เริ่มพัฒนารถของตัวเองมาเรื่อยๆ แต่ตอนแรกก็ยังไม่ได้เป็นรถหรูแบบทุกวันนี้นะครับ ออกเป็นแนวรถเล็กๆสำหรับคนทั่วไปมากกว่า และสงครามโลกครั้งที่สอง กับบทบาทที่เปลี่ยนไปของ BMW พอเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ขึ้นอีกครั้ง BMW ก็ต้องกลับไปช่วยผลิตเครื่องยนต์ให้กับกองทัพอีกครั้ง โดยผลิตทั้งเครื่องยนต์เครื่องบิน มอเตอร์ไซค์ทหาร อุปกรณ์ทางทหาร หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ BMW เกือบล้มละลาย เพราะหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองนั้นโรงงานของ BMW พังยับบริษัทแทบจะล้มละลาย ต้องหยุดผลิตรถยนต์ไปตั้งหลายปี แต่ BMW ก็พยายามดิ้นรนกลับมาจากการผลิตสินค้าพื้นฐานเช่นหม้อหุงข้าว จักรยาน จนกระทั่งกลับมาผลิตรถมอเตอร์ไซค์ได้อีกครั้งในปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า BMW ออกรถเล็กหน้าตาน่ารักที่ชื่อว่า BMW Isetta คล้ายๆรถไข่ ตัวรถเล็กมากเปิดประตูจากด้านหน้า เหมาะกับช่วงเศรษฐกิจเพิ่งฟื้นตัวสุดๆ ซึ่งรถรุ่นนี้ช่วยให้ BMW รอดชีวิตจากการล้มละลายมาได้เลย มันจะเป็นรถเล็กๆครับที่เปิดประตูจากด้านหน้า เป็นรถที่นั่งเดี่ยว และนี่คือช่วงที่ BMW เข้าสู่การผลิตรถหรูอย่างจริงจัง หลังจากเอาตัวรอดมาได้ BMW ก็เริ่มพัฒนายานยนต์ซีดานหรูที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแต่ขับสนุกด้วย ยกตัวอย่างรุ่นเช่น BMW หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ในปีคศหนึ่ง เก้าหกสอง เป็นรถที่วางรากฐานให้กับ สาม ซีรีส์ในอนาคต BMW สองพันสอง และจากผลิตเครื่องบินในปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งหก BMW ก็ได้เดินทางมาไกล ผ่านสงครามโลกถึง สอง ครั้ง เกือบล้มละลาย เอาตัวเองไม่รอด พยายามเอาตัวเองให้รอดโดยการผลิตรถไข่ จนกลายมาเป็นแบรนด์รถสุดหรูอันดับต้นๆของโลกในปัจจุบัน ฟังดูแล้วมันเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องของรถหรูนะ แต่มันคือเรื่องราวของการไม่ยอมแพ้ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ ถูกใจสาวกบีเมอร์ทุกท่านไหมครับ จุดเริ่มต้นของ BMW แบบคร่าวๆ เร็วๆ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องหน้าครับ บ๊ายบาย